สวัสดีนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับวันนี้นะครับ อ๋อพ่อค้าแม่ค้าหลายนะผู้ชมก็หลายนะครับวันนี้นะเวียดนามกับเขาเต็มทีมอยู่นะครับ ควายงามกับเขาหลายอยู่นะครับ นะครับ เมย์ใหญ่นะครับเวียดนามให้สามหมื่นพันนะครับ สูงร้อยสามหานะครับอ้วนๆหนาๆเลยนะครับ มีควายงามเข้าสนามนะครับ นะครับดอนร้อยสี่ ร้อยสี่สิบห้า
เราต้องซื้อมาร้อยสี่สิบสองคนมา คนมาร้อยสี่สิบสองตอนนั้นซื้อมาตะเล
ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบห้า
ควายดำก็ร้อยสี่สิบบวกกันร้อยสี่สิบสาม ครับ เป็นกำลังไข่ราคากันอยู่นะครับ ตอนนี้เวียดนามให้หกหมื่นสี่สองตัว ดอนนี่ บ่ถึงสี่หมื่นดอนสี่หมื่น นะครับดอนสี่หมื่นดำสองหมื่น ตัว หกหมื่นสี่สองตัวนะครับ
อืม ยางเลยหกสี่
สี่
หกหก เดี๋ยวจะได้รายเลย หกหกสมอง
ดอนอ้วนใหญ่นะครับ ดำนะจอย
หาพันขายหาพันเขาสิขายหาพันผู้ชาย
อืม
ไปได้เจ้า
สี่ปัญหายังไง
<laughs>
ขาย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 ผมว่ารีตัวมันเนี่ย
ต้นมันเน้นมาก
ไปเลย
ลูกปลาเมียมาตะบ้าน
อืม
โอ้ยปลาลูกปลาเมียมันว่า
ได้กันมาทางนี้
พันหนึ่ง
มันให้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 
หนึ่งเอา
ห้าสามห้าสี่
ไอ้นี่มึงได้ห่างไงเนี่ยได้ห่างบ่ต้องห่วงนี่
โอ้ ห่างอุบล
ขายขายพี่ขาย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 ได้ห้าร้อยขายขายขาย
เบิ่ง
มึงเกิดบาปโค
สาม ตร สามหมื่นนี่คือเขาเนอะ อีเลียเหลียว
ดูใหญ่ดูใหญ่
เออ
อืม
กิดกิดจะฟ้องนั่นไหม
อ๋อ
แต่ก็เลยหา เกี่ยวมาสองคันคันละสู ตั้งอยู่ในราคามันมึง
ว่าคิดไปแน่
คอกเอสยี่สิบหกตัวแล้วนะครับ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด หกหมื่นห้าร้อย สามหมื่น ตัวละสามหมื่นกับไรห้าร้อยซึ่ง
เอาจะได้ดังจะได้
ควายใหญ่มือนี้ได้ขายสูงสุดสามหมื่นนะครับนั่นตัวนั้นก็ให้สามหมื่นเวียดนามก็คุ้มให้สามหมื่นพันนะครับ ซื้อหลายนะตัวที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ด นะครับสูงใหญ่ยาวร้อยสามหาบวกอ้วนๆหนาๆได้สามหมื่นนี่คู่นี่หกหมื่นหกหมื่นห้าร้อยนะครับ ได้กำไรห้าร้อย <laughs> นะห้อยมาได้กำไรห้าร้อย นะครับ เอา กำลัง
อย่าเสียดแล้วล่ะเอ้ย
คุ้มดัน สามหมื่นพันนะ
ลาก็ไป ลาก็ไป ลาลายอมแล้ว โอ้ยบอกว่าโหเรื่องนี่ เอาสองปัญหาบอกกับมันเนี่ย
สามหมื่น
เรียบร้อย
เมื่อนี้เวียดนามซื้อ ซื้อทุกรอยนะเด็กหน่อยๆร้อยหน่อยๆนุ่มหน่อยๆใส่ร้อยยี่สิบบวก เอสยี่สิบแปด แต่ขายจะบาทนะครับ
ขายหมื่นสามเจ็ดร้อย
หมื่นสามเจ็ดร้อยโอ้ได้เลยนะครับ ใส่นี่เมื่อวานนี่ขายเศร้าสองหมื่นสองพันนี้ <laughs> เมื่อนี้ขึ้นมาได้หมื่นสามเจ็ดร้อยเยอะนะครับเอาใส่หน่อยๆนี่อ้วนนะครับ นี่แน่นอยู่นะครับ ใส่ลอยนี่นะครับเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ สาวหน่อยหมื่นสามเจ็ดร้อยนะครับนะครับ ได้อยู่นะครับมือนี้นะครับ ได้เป็นดันเอาสองพันสามหมื่นสอง <laughs> ดัน ดันเอาสามสิบสอง สู้กัน
โอเคเวียดนาม
โอเคเวียดนาม
บอกเป็นเนาะ เห็นบอกเป็นได้เห็น ห้าร้อยพี่เขียนมาเด้เขาให้สิบห้าร้อย ขออีกห้าร้อย คุยกัน
อืม อืม บ่รู้เรื่องนะ ให้เวียดนามมาคุยกับบ่รู้เรื่องกันนะ
ไม่ตกได้ เตี้ยเตี้ยนี่
เออเตี้ยเตี้ยเขาไว้ก่อนได้
นี่ออกน้ำ
ข่อยจังสิว่าน้องมูเจ้าจังได๋ดอกข่อยฟังบ่ออก
ไหม
ให้สิบห้าร้อย
เอารถไหนได้ไหมขายห้าร้อยก็ได้เนี่ย
ขายไม่ได้
ได้ก็ตัวนี้ไม่ทุกข์เลยขายไม่ได้
เรื่องเรื่องอะไรท่านท่าน
เขาให้สิบห้าร้อยพี่เอาสองพัน
ขาดขาดอยู่หาร้อยนะครับ
เอาเก้าร้อยเอาวะ
อืม
เก้าร้อยเอาไหมเก้าร้อยลดลงมาแล้วว่ะ
สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
อีกแปดเที่ยวหรอ
เอาแม่เอาแม่พูดดิเวียดนาม
ให้ว่าให้
เก้าร้อยเอาไหมเก้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อย อืม
ขาดมันขาดที่ขาด
อืม
ขาดไทยก็ขาด
อืม <laughs> ไทยก็ขาดเนาะ เอ้า ดอนอยู่บ่ทันได้กันอยู่บ่ อืม เอ้า ได้กันบ่ ได้กันแล้วไหมครับเนี่ย ได้กันแล้ว สองตัวหกหกสิบหกเท่าไหร่นึง หกหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ ไปแล้วนะครับจบจบอย่าง ด่วนนะสี่ สี่ตัว ครับไปแล้วนะครับ ไปเที่ยวเวียดนามนะครับหกหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ ทีมอุบลก็ซื้อหลาย
ขายง่ายครับผมอ่ะ
ซื้อง่ายขายง่าย ร้อยสามสิบบวก ร้อยสามสิบสามสามหา แต่ว่าบางนะครับ สาวนี่บาง
ตีว่าจะเอาควายมาเบิ่ง ควาย
เมื่อนี้ซื้อ เวียดนามก็ซื้อหลายนะครับซื้อหลายอยู่นะครับ ทีมอุบลบ่ได้ซื้อบ่เห็นหน้ากัน หลายนัดนะครับ มารอบนี้ซื้อเนี่ยนะวันอังคารที่แล้วก็ซื้อแค่ยี่สิบกว่าตัวนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไป ทะลุสามสิบแล้วนะครับ ทีมเขมราชนะครับ ซื้อหลายนะครับ ขึ้นไปเบอร์สามสิบกว่าแล้วนะครับ หัวหน้า หัวหน้าใหญ่เพิ่นซื้อเร็วเลย <laughs> มื้อนี้ลูกน้องก็หายหมดนะครับตะกี้มากันสี่ เป็นสิบนะครับทีม เขมราชแต่เก่ามาเนี่ยทุกมื้อนี้เหลือแต่หัวหน้าใหญ่ แม่ลูกงามๆสูงร้อยสามสิบบวกครับ เวียดนามกำลังให้ราคาอยู่นะ ผู้น้อยก็รอเด้โอ้ยสาวน้อย สะดือมันใหญ่มันสิใหญ่ไปหนาใหญ่ ห้าหมื่นพันนะครับเปิดมาแม่ลูกนะครับ
สูสีบ่แต่ว่า อยากให้สามสองมันขายไปเลยแม่มัน
สามหมื่น ห้าหมื่น
ทางโทรศัพท์ ทางโทรศัพท์ตาดีบ่
เอาเบอร์ยี่สิบเก้าไปแล้ว ร้อยนี่หมื่นสามหมื่นสองหมื่นสามนะครับ วัยรุ่นนะครับ ราคาก็ยังคงที่แต่ว่าส่วนมากมื้อนี้ตัวแม่ใหญ่ก็ปีนขึ้นมาได้แค่สามหมื่นนะครับ ครับ สามหมื่น นี่สาวน้อยนี่ก็ หมื่นแปดหมื่นเก้า ยาวๆแน่นๆนะครับ